สวัสดีครับเบ็ดตกกุ้งสมยศนะครับวันนี้จะมาผูกเบ็ดแกนผูกพันฟิว ให้นานาชมนะครับ ให้นานามือใหม่ชมแล้วกันนะครับ มือเก่าๆก็คงได้ดูกันบ่อยแล้วนะครับเบ็ดแกนเป็นเบ็ดพื้นฐานที่ใช้ในวงการตกกุ้ง น่าจะเป็นเบ็ดที่ใช้มากที่สุดนะครับ ส่วนมากหลายๆท่าน หลายๆร้านจะใช้เบ็ดตัวนี้เป็นพื้นฐานในการ ผูกกันนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ เงื่อน ก็ใช้เงื่อนพื้นฐานของใครใครถนัดเงื่อนไหนก็ใช้เงื่อนนั้นนะครับสาย PE ผมใช้ PE 1นะครับจะได้ทนแล้วก็ มันช่วยค้ำเรื่ององศาด้วยนะครับส่วนใครสายเล็กอยากเล่นเล็กๆก็ แล้วแต่นะครับผมลองมาสายเล็กมันจะห้อยนะครับ ใหญ่ขึ้นมามันจะช่วยเรื่องทำให้ องศาเบ็ดตั้งนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เบ็ดแกนผูกพันฟิวผมขายตัวละ20 บาทเองนะครับ ถ้าเบ็ดพื้นฐานที่ไม่ได้ดัดผมขายถูกนะครับ5ตัว100ตัวละ20 บาท พร้อมผูกพันฟิว เอาไปใช้ได้เลยเอาไปคล้องกับลูกหมุนได้เลยนะครับ ควรขึงเงื่อนให้แน่นนะครับแล้วก็ไล่มาที่ตูดมันเนี่ยนะครับแล้วก็กระชากให้มันดังกึกนะฮะ พอมันดังกึกแล้วมันจะไม่หมุนไปข้างหลังนะครับถ้าเบ็ด เงื่อนมันหมุนไปข้างหลังเวลาวัดกุ้งแล้วมันจะหลุดสู้กุ้งแล้วมันจะหลุด ความยาวแล้วแต่ต้องการนะครับของผมก็ประมาณ10 เซนนะครับ ตามสะดวกนะครับ สั้นไปไม่ดีเพราะกุ้งจะไปเกี่ยวกับลูกกุ้งจะไปหนีบลูกหมุนเล่นนะครับ ยาวไปก็จะเคว้งเกินนะ ดูประมาณเนี้ยครับ โดยประมาณน่าจะประมาณ10 เซนนะครับ ผมก็ไม่ได้วัดนะครับแต่ทำบ่อยมันจะได้ สายที่ยาวเท่าเดิม50 ตัวสักชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะเสร็จนะฮะ ปีใหม่เปิดร้านวันที่2นะครับ นาๆหลายๆท่านก็คงไปเที่ยวยังไม่กลับมา ซื้อไปขายตามบ่อได้นะครับ ตัวละ20 บาทเนี่ยซื้อไปเราไปขาย25 บาท30 บาท40 40ขายสบายอยู่แล้วครับ ขายให้คนข้างๆบางทีเขาขาด ซื้อใช้ ด้วยซื้อขายด้วยก็เหมือนได้ใช้ฟรีนะฮะ เบ็ดแกน ผมก็หยุดไปนานหลายวันนะครับไม่ได้ผูกเบ็ด สปีดอาจจะยังเริ่มไม่ค่อยดีนะ เนี่ยนะครับต้องมีครีมดึงหน่อยแล้วมันจะแน่นดึงให้แน่นเลย เบ็ดผมซื้อกับผมไปยากนะครับที่มันจะบิดไปข้างหลังเนี่ยพอถึงตรงนี้ปุ๊บ ขึงให้มันแน่นจนมันดังกึกนิดๆ นะครับ วัสดุที่ควรที่ใช้ที่สำหรับผมชอบลองมาหมดนะกรรไกรสู้พวกนี้ไม่ได้นะครับ พอมันไม่คมเราใช้กระดาษทรายที่ใช้รับเบ็ดอะ รับคมได้แล้วก็ใช้ต่อไป พอเราได้แล้วเราก็ ใช้ทองแดงนะครับมาตรฐานที่ใช้ ของทางร้านผมคือเบอร์ทองแดงเบอร์28นะฮะ พันฟิวใช้ครีมหนีบอย่างนี้นะครับ แล้วก็พันไปเลย นะครับ ใครอยากจะพันมาหนักๆเยอะๆพันให้เหมือนรุ่นผีดิบพันมานี่เลยนะครับ ถ้าพันทั่วไปก็อยู่ประมาณเนี้ย เสร็จแล้ว เนี่ยครับผูกพันฟิวตัวละ20 บาท เอาตรงเนี้ยไปคล้องใส่กับลูกหมุนได้เลยนะครับ พันให้ดูอีกตัว อันนี้เป็นคลิปพื้นฐานนะครับ สำหรับนานามือใหม่อยากจะผูกเองใช้เอง ถ้าซื้อเองยกกล่องมานั่งผูกรวม PE ด้วยผมว่าสั่งผมมาตัวละ20อ่ะ ผมว่าก็ง่ายกว่านะ เพราะยังซื้อไปสัก10ตัวเนี่ย200น่ะผมว่าใช้ได้ปีหนึ่งแล้ว สำหรับตกคนเดียวอ่ะนะ โอเคครับ สนใจสั่งนะครับ ทักมาทางนี้นะครับบ้านเขียวอย่าลืมใส่แอด หรืออยากได้ตัวละ20 บาทแบบกดโค้ดนี่นะครับบ้านส้มชื่อนี้นะ สวัสดีครับ